สิมาให้เขายังย่านแม่นวล แม่นวลเป็นแม่เอื้อยแม่เขาพุ่นแหมเขาสิมาให้เฮ็ดหยังบ่มีผู้ใดมากล้าให้แม่นวลดอกมีแต่ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละบ่เคารพแม่นวล มาเที่ยมาให้กล้ากล้ากล้าอยู่แม่นวลบอกว่าอย่าให้
เซียนรุ่นได้หลายคือว่า
สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส.พาโชค94พารวยครับ เมื่อนี้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนมา บุกถึงบ้านครับ บอกว่าสิมาให้แนวทางต่องวดนะครับ
เซียนรุ่นน่ะ
มาให้แนวทางต่องวดนะพี่น้องมาเฟ้อเบิ่งอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับมาฟังนำกันครับ สดเลยเด้ออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ย เอาเว่ากับพี่กับน้องให้แน่นี่ นางเพ้อเว่ยนี่ครับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เอาสวัสดีครับสวัสดีครับ ปูมาบ่ปูมาบ่นอนรับเพ้อเว่ยอยู่นี่หึ โอ้ปูมาอีหลีตัวนี่แม่เอ้าพี่น้องอยู่นี่เด้อ
ใส่ละเขาเด้
เอาคือว่าไปอาบน้ำไปอาบน้ำแม่
เดี๋ยวแป๊บเดียวพี่น้อง
โอ้ยคือว่าไปอาบน้ำ
อยู่กับอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่เด้อครับเอาคุยกับพี่กับน้องหวัดดีพี่น้องให้แน่นี่เพิ่นมา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตหลงทาง
เอา คุยกับเพิ่นเด้อเด้อ
คือภาษา หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมต้านภัยยาเสพติด593เต็มๆแล้วพี่แอดมิน เอาโอ้ยปูมากกำลังพักผ่อนตื่นพอดี นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ หลวงพ่อมียังเอาลูกหลานสมปรารถนาสมปรารถนา เอาพี่แอดมินเฮาไปจั่งใดเนาะ แอดที่เฮา ไลฟ์สดตอนเที่ยงเวลาประมาณ 12 นาฬิกา43 นาที ไลฟ์สด รักหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตรักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมต้านภัยยาเสพติด593 42เศรษฐีหน้าไม่รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่รัฐบาลไทยเฮา พี่แอดมินเข้ามาแล้ว กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ติดตาม เพจสอ พาโชคคนเดิม พ่อใหญ่ปีซ่าเอาให้41เลขออก42พ่อใหญ่ปีซ่า เอาให้4งวดนี้แล้วให้73 63 74 78 75 35 38รัฐบาลไทยเฮานั่งหลังเสียกินให้41ออก42รัฐบาลไทยเฮา เข้ามาแล้วกดถูกใจกดไลค์กดแชร์593 เอา รัฐบาลไทยเฮาเสี่ยงโชครางวัลใน 12 ล้าน 30 ล้าน ดีใจนำ 593ผู้ใดเป็นแสน ได้เงินแสนได้เงินล้านเด้อพี่น้องเด้อ FC เด้อ เข้ามาเบิ่งไลฟ์สด ติดตามงวดนี้อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาให้แนวทาง3ตัวแตก เหมือนเดิม 16 มิถุนายน บางหนึ่ง FC หลายท่านครับผมสมหวังได้เงินแสน งวดนี้เอาเงินล้านอศักดิ์สิทธิ์ FC ว่า <laughs> ผู้ใดเงินหมื่นกันว่างวดนี้เอาเงินแสนผู้ใดเงินแสนสิเอาเงินล้านได้แน่นอน งวดวันที่16 มิถุนายนปี 2567ได้แน่นอน ผู้ใดเงินแสนก็สิได้เงินล้านงวดนี้ละ วันหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
รักในหลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคต รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมต้านภัยยาเสพติด593 593ได้เงินแสนไปใส่แล้วได้เฮา FC
มื้อนี้ต่องวดวันที่16
ผู้ใดเงินหมื่นก็ได้เงินแสนมึงหนึ่ง ผู้ใดเงินแสนก็ได้เงินล้านชุด2ใบ12 ล้าน เอามาแล้วเลขเข้าผู้มาผู้ดีให้มาท่านให้
โอ้มา
เด่น167
มาด่วน
มาแน่นอน167 167ว่าจากสิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยเอาฝากไว้ตั้งงวดก่อนพูดมา
คือเขียนน้อยแต่อาจารย์
3 593
เดี๋ยวเขียนครับ
FC บางท่านก็ได้เงินหมื่นบางท่านก็ได้เงินแสนจะได้เงินล้านได้อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่าศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย เงินนี้ว่าจะได้เงินล้าน30 ล้าน รับทรัพย์ก้อนโตเจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ ปูให้มาแล้ว 16 มิถุนายน
โอ้ เด่นคักอีหลีตัวนี้
ครับ เด่น เลขเด่น 16 มิถุนายน ปี 2567 167 รับทรัพย์ก้อนโตได้แน่นอน เอฟซีเฮา
นิ่งๆ อาจารย์
42 42
แอดมินมาอีกแล้ว
คุณพ่อปีซ่า คุณพ่อปีซ่าเฮาให้ 42 รับทรัพย์ก้อนโตจากที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ 41 42 นั่งหลังเสียกินให้เฮา งวดนี้มั่นใจคือเก่า อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ให้เซียนทั้งหลาย เซียนหวยทั้งหลายจะได้รับทรัพย์ก้อนโต จะได้เงิน
โอ้ย
บางหนึ่งได้เงินหมื่น ผู้ได้เงินหมื่นอยากได้เงินแสน โอ้ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์บางหนึ่งได้หมื่นกว่าบาท บัดนี้อยากได้เงินแสน ผู้ได้เงินแสนเห็นหน้าอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ โอ้ย 593 นี่สิเอาเงินล้านกันนะ ก็บ่มีปัญหาครับผม 1 มิถุนายน ปี 2567 นี่ อ.ศักดิ์สิทธิ์ยังให้แนวทางเด่น 167 เดี๋ยวเบิ่งปู่สิจับชุดให้กัน ปู่มา ปู่สิได้ถามปู่ว่าตัวใด เอฟซีเฮาจะได้รับทรัพย์ก้อนโต
เอาพี่น้องขึ้นมาอยู่พี่เนาะบาดนี้
อ่ะ รับทรัพย์ก้อนโตได้เงินแสนแน่นอน ปู่ว่า สองตัว รับทรัพย์เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รัฐบาลไทยเฮา ปู่ให้เงินล้านแน่นอนงวดนี้ ชุดสองใบ 12 ล้าน บางหนึ่ง 593 593 เจอที่ไหนฟาดเลย
มีตัวใดแน่
อาจารย์ แตกแน่ เด่นที่สุด 167 สามตัว
เดี๋ยวปากกาเป็นหยังคือบ่มีหยังติดเลย
ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องกลับ
ครับ อาจารย์เว้ากับพี่กับน้อง เว้าให้เพิ่นฟังซะก่อนครับ ตัวเลขเฮาจังโชว์ให้เพิ่นเบิ่งครับ
คือไม่ต้องกลับ 167 เป็นเลขเด่นของ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยเฮา ชัดอยู่ดีอยู่มึกเฮา คืองวดก่อนนี่ให้ 593 ตรงๆ อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้ตัวไหน 78 จังหวัด อาจารย์ 78 จังหวัด อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยให้หวยแม่นที่สุด 593 593 รับทรัพย์ทันที
เอาวันเบิ่งหนึ่งให้ 593 สิครับ
593 เลขแตก 593 อยู่จังหวัดชัยนาท
ครับ
โอ้ เลขแตก
โอ้
เลขล่างออก 42
โอ้ เลขแตก เลขแตกครับ เข้าใจแล้ว
งวดก่อนนั้นผมมา 593 บัดนี้เอฟซีอยู่บ้านมาถามผมว่าได้เงินหมื่น ว่าศักดิ์สิทธิ์ตามเลขว่าศักดิ์สิทธิ์ได้เงินหมื่น เข้าใจบ่พี่แอดมิน
ครับ
บางคนตามก็ได้เงินแสน เพราะมันเข้าตรงๆ 593
จ้า
ให้ตาม อ.ศักดิ์สิทธิ์ งบหน่อยรัฐบาลไทย เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รับทรัพย์ทันที ให้มาแล้วเลขงวดนี้ ให้เงินล้าน
ครับ
เพราะเป็นหยังค่อยจะให้เงินล้าน เอฟซีผู้เพิ่นได้เงินแสน เพิ่นสิอยากได้เงินล้านนำ อ.ศักดิ์สิทธิ์ งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 อ.ศักดิ์สิทธิ์คิดตัวเลขออกมาแล้ว ได้ชุดเดียวตรงๆ 167 สามตัว 167 วงกลมให้พร้อมเรียบร้อย หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต รักในหลวงห่วงลูกหลาน ร่วมต้านภัยยาเสพติด 593 ตรงๆ หรือสิเอาหกตัว 10 ชุด สองใบ 12 ล้าน สิเอาหกตัวตรงๆ ชุดห้าใบก็ 30 ล้าน
เอาหกตัวก็ได้เด้ออาจารย์ บอกพี่น้องเพิ่นโลดครับ
แต่ว่าปู่ไว้บอก ปู่ให้บอก ปู่ให้บอกตามตัวตรงไม่ต้องกลับ
ปู่ว่าให้บอกมันบ่ครับ
ปู่ว่าบ่ให้กลับ 16 มิถุนายน ปี 2567 นี่ปู่บ่ให้กลับ งวดนี้ปู่จะให้เลขล่างนำ
สวัสดีครับ พี่น้องเอฟซีแฟนช่องแฟนเพจครับ มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ชัดเจนครับ มาแล้วครับ
59342
มาเน้นมาย้ำต่องวดเลยครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ หาไปฟังอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ว่ามื้อนี้เพิ่นสิฟันธงตัวใดครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เลขเพิ่นบ่หลายตัวครับ ตัวเดียวหางเดียวนะครับ สามตัวนะครับ เลขสามตัวอาจารย์นี่หางเดียวตลอดเด้อครับพี่น้อง แต่ว่าสองตัวนี้อาจจะมีหลายหางแน่ แต่ส่วนมากคันเลขล่างเพิ่นสิฟันหางเดียวตลอดครับ หางเดียวตลอด ถูกคือถูก ผิดคือผิด ว่าซั่น อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่แหละครับ แนวดีของอาจารย์ก็ดีแบบนี้แหละครับ เพิ่นบ่ให้เลขหลายตัวนะครับ เลขเด่นคือตัวใดเนาะอาจารย์
167 สามตัวเลย
167 เอ้า
เขียนมิน 167
สามตัวตัวนี้
สามตัวไม่ต้องกลับ ปู่ตัดให้แล้ว ปู่ตัดให้ 17
167 ตรงๆ เลยแม่นบ่อาจารย์
167 คือสามตัวตรง เฮาซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลไทย ถ้าเฮาจะซื้อตัวตรงคือที่ผมบอกว่า 593 มันจะลักษณะ 593 เฮาซื้อตรงๆ นี่ 167 สามตัวตรง เป็นเลขชุด บัดนี้เลขตัดให้ปู่มั่นใจตัวเดียวคือ 17
ครับ
17 มาแน่นอน บน ไม่ต้องกลับ บนมาแน่นอน ปู่ให้คักแล้วบน
17 ตัวเดียวบ่อาจารย์ โอ้ ปู่ให้แล้วเด้อครับพี่น้อง
17 ตัวเดียว ปู่มั่นใจคัก 17 กันภาษาบ้านเฮาว่าง่ายคือ 17
ตัวที่วงกลมให้ติครับ
สามตัวตรง 167
167 คือสามตัวตรงนะครับ
ตัดมาคือ 16 16 กะเด่น แต่ว่าเป็นตัวรอง
16 ก็เด่นแต่เป็นตัวรอง
17 นี่เด่นที่สุด 67 นี่กะเด่น แต่ว่า
ครับ
อยากว่าไปทางการย้ายเฮาลงทุนหลาย แต่ว่าเอาตัววงกลมนี่ให้นี่ 167 สามตัวตรงๆ ก็ 17 แต่ว่าปู่ให้เลขล่างนำงวดนี่คือ 68
68 เลยบ่อาจารย์
68 68 ตัวเดียว
ตัวเดียวโคโลเลยบ่อาจารย์ วงกลมให้
ก่อนลอตเตอรี่สิหมดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 ลอตเตอรี่หมดแน่นอน
ครับ
หมดแน่นอนลอตเตอรี่เฮา ให้ลอตเตอรี่ลงไปลงทุน 68 ล่าง
68 ล่างตัวเดียว โอ้ย พี่น้อง
ผมเดี๋ยวผมจะ
งวดนี้ นี่แหละคือจุดดีจุดเด่นของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ฟันเม็ดเดียว ถูกคือถูก ผิดคือผิด ว่าซั่นเพิ่นว่า
ปู่ว่าบ่ให้เล่น 98 บ่ต้องกลับหัว 6
บ่ต้องกลับแม่นบ่ครับ
68 ตัวเดียว ตัวเดียว
นิ่งๆ นะคะอาจารย์ เพราะว่าเพิ่นว่า เพิ่นอยากเห็นตัวเลขนิ่งๆ
ว่าสักคิดงบหน่อยรัฐบาลไทยเฮาให้เอฟซีรวย 593 593 งวดนี้ปู่ให้มาเด่น 167 ปู่ตัดให้แล้ว เด่นที่สุดคือ 17 บน ไม่ต้องกลับ ไม่ต้องเล่นล่าง บนคือบน ล่างคือล่าง
อาจารย์นิ่งๆ จักหน่อยให้เพิ่นแคปหน้าจอไว้ครับ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากแคปหน้าจอ
ครับ ขอนิดนึงนะครับ 167 สามตัวบนนะครับ ตัดออกมาก็มี 61 17 แล้วก็ 67 ครับ ชุดล่างนะครับ บ่มีชุด คือตัวเดียวครับ ล่างมีตัวเดียวคือ 68 68 ตัวเดียวครับ เม็ดเดียวครับ อันนี้คืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ ถูกคือถูก ผิดคือผิดครับ งบน้อยรัฐบาลไทยครับ อันนี้คือฉายาของเพิ่นนะครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ไม่เคยให้หลายตัวนะครับ ก็เคยเข้ามาหลายแล้วครับ ถ้าพี่น้องย้อนไปเบิ่งคลิปของอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เก่าๆ กับ ถืกจนนับบ่ถ้วนคือกันครับ อันนี้คือ
เอางวดนี้พี่แอดมิน งวดนี้สิได้เงินล้าน
งวดนี้บ่อาจารย์
งวดนี้แหละสิได้เงินล้าน 16 มิถุนายน ปี 2567 อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้เลขมา
เฮ็ดจั่งใดสิได้เงินล้าน
แนวทาง 78 จังหวัดแม่นที่สุด ให้ซื้อตัวผมบอก
ซื้อตัวที่อาจารย์บอก
สามตัวตรงกันมักสามตัวตรงๆ ให้เล่น 167
167
761
167 761 ซับหน้าซับหลังบ่อาจารย์ คือว่าตรงๆ มึงนึงหั่น
เอฟซีบางท่านกันมักตรงๆ ก็ขึ้น 167 แต่ว่าปู่ตัดให้เล่นสองตัวขึ้น 17 นี่ มาแน่นอน มาแน่นอน รับทรัพย์ก้อนโต เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่
ครับ
รัฐบาลไทยเฮา 16 มิถุนายน เลขล่าง 68
บ่ขึ้นบ่ลง โตเดียว
68 หัวบ่ต้องกลับ เน้นทุกเที่ยว ทุกเที่ยวจะกลับ 6 เป็น 60 90 60 90 ที่นั่น เจอที่ไหนฟาดเลยแตกแน่ รัฐบาลไทยถ้าโดนก็ 90 60 90 60
แต่งวดนี้
593
งวดนี้บ่มีครับ
ที่มาแปลกแน่คือออกอยู่ชัยนาท ออก 42
ครับ
รับทรัพย์ก้อนโต เอฟซีหลายท่านรับทรัพย์ก้อนโตได้เงินหมื่น อยากได้เงินแสน ได้เงินแสน อยากได้เงินล้าน งวดนี้ อ.ศักดิ์สิทธิ์เลยให้ปู่บอก 17 ตัวเดียว
17 ตัวเดียว
ใส่ซื้อง่ายๆ กันผู้มาเอฟซีบางท่านอยากซื้อง่ายๆ ซื้อ 17 ตัวเดียว วันนี้เลขล่างลอตเตอรี่รัฐบาลไทยเอาออกมาจำหน่ายแล้ว ให้ซื้ออยู่ 68
อาจารย์
ไม่ต้องกลับ
อาจารย์ขออนุญาตถามได้ว่าปู่ใดที่มาหา มาบอกตัวเลขอาจารย์นี่ครับ
ปู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่รักษาอาจารย์อยู่นี่แหละ ที่ขึ้นครูอยู่ทุกมื้อทุกมื้อที่ให้เอฟซีเฮารวยทุกงวดทุกงวด
แต่ว่าบ่สามารถที่สิบอกได้มัน
บ่ให้บ่เอ่ยชื่อ เพราะว่าเป็นปู่ของอาจารย์เอง เป็นปู่ของอาจารย์เอง บ่เอ่ยชื่อท่าน
เป็นผู้ที่คุ้มครองอาจารย์เนาะครับเนาะ
คุ้มครองอยู่ ให้ตัวเลขแนวทางให้เอฟซีเฮารวยรวยๆ งวดนี้ก็สิรวย สิได้ 12 ล้านแน่นอน 30 ล้านแน่นอน ว่าง่ายผู้ได้เงินหมื่นก็สิได้เงินแสน ก็ยังบ่เข้าใจ ได้มาแล้วค่อยเว้าได้ อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อย รัฐบาลไทย เอฟซีถาม ผู้อยากได้เงินแสนสิเอาเงินล้าน งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 อ.ศักดิ์สิทธิ์ก็เลยเป็นเลข มีเลขเด่นให้สุดตัว สามตัวตรงไม่ต้องกลับ 167 แต่ว่าเลขที่ปู่ตัดให้คือ 17 68
ครับ
เหมาเอาหมด
ใส่เหมาหมดบ่อาจารย์
ซื้อคันนี้แล้วไปซื้อคันใหม่รถ ที่ อ.ศักดิ์สิทธิ์บอก
โอ้ยครับแต่พี่น้องที่ผู้ใดอยากได้รถใหม่ฟ้าวมาเบิ่งแม่นบ่อาจารย์ บอกเพิ่นแหน่ว่ามีช่องใดอยู่นี่ บอกเพิ่น เอิ้นเพิ่นมาแหน่
นวล แม่นวลพารวย
ส.พาโชค ส.พาโชคคนเดิม 94 พารวย คนนำโชค ส.พาโชคทางเพจนะครับ ทางเพจมีหลายช่องอยู่ครับ แล้วก็มีทีมงานอยู่นี่ ช่องใดแหน่
เอาปู่ให้มาแล้ว
แม่นีพารวย สุรศิลป์ทองทีนะครับ สุนิสาทองที่นะครับ
ชุดที่ผมให้นี่ได้เงินล้านแน่นอน ให้เฮาไปเล่นเลย FC เฮาปู่ให้มาคักแล้ว วงกลมให้นี่แม่นเบิดนี่สามตัว167สองตัว17
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ล้านเปอร์เซ็นต์บนเป็นบนล่างเป็นล่างสามตัวตรงกันมาแบบเข่งๆเลยนี่ ขาดปดเลย167หนีบ่รอด
เข่งๆขาดปดเลยว่าซั่นพี่น้องว่า
หนีบ่รอด
โซล่ามไว้ก็บ่อยู่บ่อาจารย์
หนีบ่รอด167เลขดังที่สุดเด่นที่สุด167
ครับ เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอครับเดี๋ยวสิซูมอีกนิดนึงเดี๋ยวอาจารย์นิ่งๆเด้อครับ
FC ผู้ได้เงินแสนสิได้เงินล้านในซื้อ17 FC ผู้ได้เงินหมื่นอยากได้เงินแสนในซื้อ68ล่าง ผู้อยากได้30ล้านในซื้อ167ไม่ต้องกลับ ผู้บอกคักแล้ว
เอาปู่บอกคักแล้วครับบอกอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์พี่น้องแคปหน้าจอไว้
หลงทางเสียเวลาหลงติดยาเสียอนาคตรักลูกหลาน รักในหลวงห่วงลูกหลานร่วมต้านภัยยาเสพติด593 593
เอาหาก็สามมันออกไปแล้วแม่อาจารย์
งวดนี้167
ครับครับ ว่ามันอาจารย์มาย้ำหา93พี่น้องอย่าสับสนเด้อครับ
ย้ำให้เข้าใจ FC เพิ่นโทรมาหาเพิ่นได้เงินหมื่นเพิ่นได้เงินแสนผู้ได้เงินแสนสิได้เงินล้านอยากได้เงินล้านงวดนี้ว่าสักชิดงบหน่อยรัฐบาลไทยเอาเลขเด่นให้แน่
ครับ
หางเดียวเด็ดเด็ด167ผู้ได้เงินแสนสิเอาเงินล้าน17 17ผู้ได้เงินหมื่นอยากเอาเงินแสนในซื้อ68ผู้บอกคักแล้ว
ครับ
จนวงกลมให้สิเอาจังใดอีก
ชุดนี้ลอตเตอรี่มีอยู่ไสกวดเอาหมดบ่อาจารย์
รับทรัพย์ทันที
68 เอารับทรัพย์ทันทีพี่น้อง FC ลอตเตอรี่มีอยู่ไสกวดเอาให้หมดว่าซั่นอาจารย์เพิ่นว่า อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับงบน้อยรัฐบาลไทยว่าซั่นครับ มื้อนี้มาด่วนจีเลยครับ ฟันเด็ดๆ3ตัวเม็ดเดียวครับบ่มีอาจารย์ใดฟันใดคืออาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ครับ ตัดให้พร้อมครับ61 17 67นะครับล่างฟันให้เม็ดเดียวฟันบนเม็ดเดียวครับ
แข่งฟังหู
บ่เป็นหยัง อาจารย์เพิ่นฟัน
68
ตัวเลข
เด่นให้
อาจารย์ เด่นสุดๆ
นี่เงินแสน
68บ่ครับ
68นี่คือเงินแสน17นี่คือเงินล้าน
ครับ
สิเอาเงินแสนสิเอาเงินแสนนี่เงินล้าน
ครับ
30 ล้าน167
30 ล้าน 167
761 167 30 ล้านนี่
ครับ
ชุด 30 ล้านนี่ ครับ เอฟซีเฮาเรียกเอา จะเอาชุดใดที่ อ.ศักดิ์สิทธิ์จัดให้รัฐบาลไทยเฮางวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 เด่นที่สุด นี่คือวงกลมให้นี่นะ ชุดเด่นที่สุด เอฟซีบางท่านบอกว่ามัก 61 ก็บ่เป็นหยัง มัก 61 ก็เล่น 61 16 9119 บ่ต้องเล่น บ่มา ไม่มาแน่นอน
เอาจังไหนคือว่าซั่นอาจารย์
มันมา 17 มา 17 รับทรัพย์ก้อนโต 17 68 ล่าง เงินแสนเงินล้าน
อยู่นี่
30 ล้านอยู่นี่ เอฟซีจะเอาแบบใด อยากได้เงินแสนก็เอานี่ เอาเงินล้านก็เอานี่ 30 ล้านก็เอานี่ งวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 ปู่เฮาให้คักแล้ว เบิ่งคักๆ 593 หลงทางเสียเวลา หลงติดยาเสียอนาคต รักในหลวงห่วงลูกหลาน ร่วมต้านภัยยาเสพติด 593 ไม่ต้องกลับ
พี่น้องเอฟซีเพิ่นว่า 963 973 ว่าซั่น
ก็บ่เป็นหยัง ปู่ให้หามาแล้ว คือนี่เงินแสนนี่คือ 68 68
68 ตัวเดียว
แต่ว่าบ่ได้ห้าม มันจะเป็นเล่น 98 89 บ่เป็นหยัง ปู่บ่ได้ห้าม แต่ว่าปู่ให้ 68 แต่ว่าชุดบน บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง สามตัวตรงๆ ไม่ต้องกลับนี่ ที่ปู่ให้นี่ ซื้อเอา
ครับ ชัดเจน ชัดเจน อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์นี่ชัดเจนจริงๆ เบิ่งปู่เลยครับ ปู่มาแล้วครับนะ ปู่สิมาประทับเพิ่นเรื่อยครับ แล้วก็มาบอกแนวทาง จังว่าเพิ่นบอกได้ตัวเดียว ตัวเดียว เม็ดเดียวเด้อพี่น้อง เอามา ปู่มา มา มา ปู่มาอีหลีเด้อครับ อาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เพิ่นมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเพิ่นครับ
ปู่เพิ่นให้ชุดเดียว 17 สามตัวตรง 167 68 เอฟซีเฮางวดวันที่ 16 มิถุนายน ปี 2567 เดือนหน้าก็เดือนกรกฎา มิถุนา มิถุนากรกฎา
ครับ
อ.ศักดิ์สิทธิ์ให้เลขตามแนวทางชุดเด่นของรัฐบาลไทยที่ประกาศทุกงวดทุกงวด
ครับ
เป็นเลขลับเงินหมื่น เลขลับเงินแสน เลขลับเงินล้าน ได้แน่นอน ได้อีก งวดนี้ได้อีก
ครับ
เอฟซีท่านใดซื้อก็ได้เงินทันทีเลย ปู่บอกคักแล้ว
เม็ดเดียว หางเดียว บนหางเดียว ล่างหางเดียวนะครับ สามตัวเม็ดเดียว 167
953 ได้เงินบ่หน่อยแสน FC ท่านไหนไปซื้อกับ เอาไว้รองวดวันที่ 1 กรกฎาคม กันมาซื้องวด 16 มิถุนายน ปี 2567 นี่
อาจารย์ พี่น้อง FC เพิ่นว่าล่างคือ 67 ว่าซั่นเพิ่นว่า
ก็ได้ เพราะเป็นหยังแต่ว่าปู่ให้ 68 บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง ชุดที่เด่นที่สุด 167
ครับ พี่น้องสิเอาไปล่าง
ชุด 30 ล้านนี่
อาจารย์
พี่แอดมิน
พี่น้องเพิ่นเอาไปล่างก็บ่เป็นหยังแม่นบ่ครับ
นี่คือปู่ให้แนวทางมา คือวงกลมให้นี่ ครับผม คือ 17 อยากซื้อ 61 ก็บ่เป็นหยัง แต่ว่าอย่าไปซื้อ 91 ห้ามซื้อ 91 กับ 19 อ.ศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย 78 จังหวัด ให้หวยแม่นที่สุด บ่ให้ซื้อเลข 91 กับ 19 งวดนี้ ให้ซื้อได้แต่ 61
เก้า รัฐบาลบ่ได้เอามาแม่นบ่อาจารย์งวดนี้
เอามาอยู่
เอามาอยู่
แต่ว่าปู่ให้ 7117 กันสิซื้อให้ซื้อ 7117 ไม่ต้องกลับ
ครับ
ห้ามซื้อ
คันตามสูตรของอาจารย์นี่ เก้างวดนี้นี่ มาแต่เป็นตัวเลขที่อยู่ในวงล้อในอันนั้นแม่นบ่ครับ แต่ว่าบ่ได้มาสิมาออกเป็นตัวเลขให้พี่น้องลงทุนแม่นบ่ครับ
ออกได้หลักร้อย 917 จังซี่ก็ได้
อ๋อ เป็นหลักร้อยได้ครับ ครับ
บ่ให้เล่นหลักสิบกับหลักหน่วย
แสดงว่าเก้าบ่มาหลักสิบกับหลักหน่วยครับท่าน
จังซั่น เอาง่ายๆ จังซี่ ซั่น อ.ศักดิ์สิทธิ์กับพี่กลัวให้เป็น 98 นี่ตัวนี้ มันบ่เข้าใจ
คันบ่
ก็เลยบ่ เข้าใจ ก็เลยว่าพลิกให้กันมาได้คือหลักร้อย
เก้าถ้ามาได้คือ
พี่แอดมินเข้าใจไปพี่แอดมิน
ครับ เข้าใจแล้วครับ เข้าใจแล้ว
เพิ่นหยังกว่าศักดิ์สิทธิ์เลยให้ 68 ตัวเดียว จังซั่นก็เลยให้เป็น 98 ตัวนี้ก็ได้ ว่าให้ คือเก้าบ่มา หลักสิบหลักหน่วยเก้าไม่มาแน่นอน ถ้ามา มาหลักร้อย
ที่เขียนให้สีแดงบ่ได้ปล่อยให้พี่น้อง FC เด้อครับ เขียนให้เป็นตัวอย่างครับ 98 นี่เขียนให้เป็นตัวอย่างว่าซั่น ได้ ครับ ยกให้เบิ่ง 98 นี่เป็นตัวอย่างซื่อๆ
เข้าใจแล้ว
คันหมุนขึ้นเป็น 98 ว่าซั่นครับ แต่จริงๆ แล้วปู่บ่ได้ให้ตัวนี้ ปู่ให้ 68 ตัวเดียวว่าซั่น
เอาตัววงกลม
ครับ
17 กับ 68 บนเป็นบน ล่างเป็นล่าง FC เฮาได้เงินแน่นอน ปู่บอก
บนหางเดียว ล่างหางเดียว ผิดก็บ่เสียใจหลาย
บ่ผิด รับทรัพย์ทันทีเลย พี่แอดมินได้เงินแน่นอน 593 ได้มาแล้ว ผู้ได้เงินแสนเพิ่นสิเอาเงินล้าน
เท่านั้น
ผู้ได้เงินล้านเพิ่นสิเอา 30 ล้าน เอา 100 ล้าน เดี๋ยวนี้พี่แอดมินเข้าใจไปที่ปู่เพิ่นบอกผมบอกอยู่นี่
เข้าใจปู่แล้ว ปู่เขา
เอาท้ายสุดก็ให้ FC เฮาติดตามเพจของแม่นวลพารวย
ครับ ส.พาโชคคนเดิม
ว่าศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทยติดตามไปเรื่อยๆ ทุกๆ ช่อง เดี๋ยวลง
สอพาโชคคนเดิมเดิมสอพาโชค94พารวยครับ คนนำโชคครับ มีหลายช่องทางที่สิติดตามได้เด้อพี่น้องก็รอติดตามเบิ่ง บางที่อาจารย์เพิ่นอาจสิ มีโค้งบ่อาจารย์นี่มีโค้งบ่ครับ
FC เฮาบ่ บางท่านอาจจะว่าได้ตัวเลขจะมีโค้งอยู่ใต้ให้ คือเฮานี่วันที่นี่คือ 16 มิถุนายน ปี 2567 หลายท่านติดตามช่องของพี่แอดมิน 593 มาให้เบิ่งวันที่ ก็เลยดวงดีได้เงินแสนไปหลายบ่หน่อยแสน
ครับ
เลข 593 บางหนึ่งก็เลยให้อศักดิ์สิทธิ์งบหน่อยรัฐบาลไทย ให้หวยแม่นที่สุดใน 78 จังหวัดมาให้แนวทางเลขเด่นต่องวด ก็เลยได้ให้ FC เฮานี่ล่ะให้เข้าใจเอา
ครับครับอ้าวว่านี่พี่น้อง
มีรายชื่อของอศักดิ์สิทธิ์มีวันที่พร้อม
ไปเบิ่ง
บุญของเฮามาฮอด FC ว่าบุญมาฮอดไปซื้อ 593
ฮ้อนบ่
593 ของงวดวันที่ 16 มาออกงวดวันที่ 1ได้เงินไป 7-8 แสนเฉียดล้านก็ขอบพระคุณหลายๆเอาสวัสดีครับ สวัสดี
ครับ ครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ ขอบคุณอาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณพี่น้อง FC ครับ ขอบคุณทุกๆไลค์ขอบคุณทุกๆแชร์นะครับ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ครับ ให้พี่น้องโชคมันร่ำรวยกันสุผู้สุคนเด้อครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านเด้อ
สวัสดีค่ะ
โชคมันนะครับพอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ย่ามแม่นวล
FC เฮาสิเข้าใจอยู่ดีนะพ่อสอนนะ